ความหิว
อืม
กับความอิ่ม อันเนี้ยผ่านสมองส่วนฮิปโปโปเตมัส เอ้ยไม่ใช่ฮิปฮิปโปทาลามัส
ฮิปโปโปเตมัสก็มานี่เชื่อนะคะเนี่ย
ฮิปโปทาลามัสนะครับ
เรามีวิธีการสังเกตคนรอบตัวยังไงคะคุณหมอว่าน่าจะเข้าข่าย eating disorder และ
ถ้าเป็นเยอะมีโอกาสถึงขนาดจะเสียชีวิตได้เลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาในรายการ Health Matters นะคะ เป็นรายการทอล์กเรื่องสุขภาพ ที่เราจะคุยกันตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ แล้วก็ลึกไปจนถึงข้อมูลเชิงลึกเลยนะคะ ที่จะทำให้ทุกเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการกิน หลายๆ คนอาจจะเคยมีปัญหาว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยฉันกินผิดปกติไหมนะ อันนี้มันผิดปกติไหม หรือว่า เอ๊ะ ทุกคนก็ทำกัน แล้วที่กินอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเข้าข่าย eating disorder หรือเปล่า ซึ่งจริงๆนะคะ โรคนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมการกินเท่านั้น แต่ว่ามันมีความรู้สึกซับซ้อนอยู่ข้างในด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทิชาเลยบุกมาหาหมอเปรมถึงที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมนายแพทย์อภิชาญแดงรุ่งโรจน์นะครับ เป็นจิตแพทย์ผู้ใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ครับผม
วันนี้อยากให้คุณหมอมาแชร์มุมมองค่ะในเรื่องของการกินเนาะแล้วก็เผื่อว่าจะมีทริคดีๆในการเอาไปปรับใช้กับตัวเราเองหรือว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณเคยรู้สึกผิดเวลาที่กิน หรือว่ารู้สึกไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ต้องฟังเลยค่ะ คุณหมอคะทิชาเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่า eating disorder เนาะแต่คราวนี้การที่เรากินเยอะไปกินน้อยไปเนี่ยมันเป็นโรคได้เลยหรือเปล่าคะ
อืมครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณติชา คือการกินที่ผิดปกติก็คือ eating disorder เนาะ ที่เราต้องรู้จักการกินที่ปกติก่อน
อืม
การกินปกติเนี่ยไม่มีใครรู้ฮะ
นั่นน่ะสิแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่ มันขึ้นกับวัฒนธรรม เพศอายุ ไลฟ์สไตล์ฮะแต่ว่าการกินที่ผิดปกติเนี่ยมันมีนิยามของมันอยู่
ค่ะ อ่ะ
ก็คือว่ามันเป็นพฤติกรรมการกินที่คุณกินแบบเนี้ย แล้วมันทำให้เกิดปัญหาทางด้านร่างกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจอะไรเงี้ย และมีปัญหากับการใช้ชีวิต แต่คุณยังทำพฤติกรรมการกินแบบนั้นอยู่
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะคุณหมอ
อืม มันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับความผิดปกติในสมอง แล้วก็มีการสิ่งต่างๆที่เดี๋ยวจะพูดกันต่อไป
อ๋อ คุณหมอคะแล้วแบบนี้ใครจะเจอภาวะแบบนี้ได้บ้างคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ได้รู้มาก็คืออาจจะเป็นแบบวัยรุ่นที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองแต่จริงๆแล้วอย่างวัยทำงานวัยผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยค่ะที่เจอความเครียดความกดดันทุกวันเป็นโรคนี้ได้ไหมคะ
อืม อืม อืมได้ครับ ปกติแล้วมันก็จะมีกลุ่มเสี่ยงตามตำรานะฮะ ก็จะเป็นวัยรุ่นนะฮะ วัยรุ่นในที่นี้คืออายุเท่าไหร่ สิบสามถึงสิบแปด ปี
อา
ที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
หรือว่ากลุ่มเสี่ยงจะเป็น transgender นะครับ
อืม
คนที่เป็นโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือคนที่เป็นบุคลิกนิสัยแบบ perfectionist นะเราก็จะเจอโรคการกินผิดปกติได้บ่อย แล้วสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มพวกที่ต้องใช้ร่างกาย
ค่ะ
นางแบบนักกีฬา
อ่า
เนี่ยเจอบ่อยนะครับ
นางแบบนี้เคยได้ยินเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อโรคพวกแบบ anorexia bulimia หรือว่าโรคกินไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันมีโรคอื่นๆอีกไหมคะ
อ่าจริงๆมีครับ ปกติไอ้โรคการกินที่ผิดปกติคือ eating disorder เนี่ยมันมีหลายๆโรคอยู่ในนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ที่โรคหลักๆที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือสามโรคนะครับ โรคแรกก็คือ anorexia nervosa หรือว่าโรคคลั่งผอม
คลั่งผอมในภาษาไทย อ่า
ใช่ ที่อาการเป็นยังไงก็คือว่าคนไข้เนี่ยคือควบคุมการกินมากผิดปกติ
ค่ะ
จนมีผลกับรูปร่างที่แบบมันผอมมาก
อืม
และคนไข้เองก็มีการรับรู้รูปร่างของตัวเองที่ผิดปกติ ก็คือว่าถึงแม้ผอม
ค่ะ
แต่ส่องกระจกว่าเฮ้ยทำไมฉันอ้วนอยู่เลย เพื่อนบอกว่าเอ้ยอยู่ผอมแล้ว แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองอ้วนอยู่นะครับอดกินจนแบบมีปัญหาสุขภาพ
อ
นี่คือโรคคลั่งผอม
ื ม
ส่วนโรคที่สองเราเรียกว่าโรคบูลิเมียเนโวซาภาษาไทยเรียกว่าโรคบูลิเมีย
บูลิเมียอ่ะค่ะ
ครับก็คือจะเป็นโรคที่มีการกินที่เยอะผิดปกติ มันกินปั๊บมันควบคุมการกินไม่ได้
อืม
มันต้องกินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ กินไปพักหนึ่งรู้สึกผิดว่ะ
อ
รู้สึกผิดต้องมีพฤติกรรมที่ทดแทน
ืม ค่ะ
ที่กินไปเยอะ เช่นล้วงคออ้วก กินยาถ่ายเยอะๆ กินยาขับปัสสาวะ ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ทดแทนนะครับ
ค่ะ
แล้วคนไข้ก็จะมีความแบบผูกกันระหว่างรูปร่างของฉัน น้ำหนักของฉัน กับคุณค่าในตัวเองนะครับ อันนี้คือโรคบูลิเมีย
ก็คือเอาเรื่องของน้ำหนักรูปร่างไปโยงกับคุณค่าเลยเหรอคะคุณค่าของตัวเองเลย
ใช่ใช่ ใช่เขาจะวัดคุณค่าน้ำหนักกับรูปร่างมากเกินปกติเทียบจากคนทั่วไป
จะคิดเรื่องนี้ทั้งวันทั้งคืน ทุกครั้งที่กินจะต้องคิดเรื่องนี้ตลอดเวลาแต่ก็กินเยอะใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องใช่ครับ กินเยอะครับ กินเยอะ แต่ก็ล้วงไง
อือห
อืม ประมาณนั้น
ือ อืมอืม
แล้วก็โรคที่สามที่พบก็จะเป็น binge eating disorder อันนี้คือโรคกินไม่หยุด
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะการกินแบบไอ้บูลิเมียนี่แหละ คือกินไม่หยุดเลย ควบคุมการกินไม่ได้ แต่ว่าไม่ไม่มีพฤติกรรมที่มันล้วง
ไม่เอาออก
อ่า ไม่เอาออก
กินเข้าไปอย่างเดียว
ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็คนไข้ก็จะมีความรู้สึกละอายใจ รู้สึกผิดว่าทำไมฉันคุมการกินไม่ได้วะ นะฮะ
เอาเหรอ
แล้วก็ปัญหาคือว่าบางทีเขาอายอ่ะ เขาก็ต้องไปกินข้าวคนเดียว
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่อยากกินกับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนรู้ อันนี้คือสามโรคที่เราจะพูดกันเยอะใน episode นี้
ค่ะ
อ่า โรคที่สี่เราเรียกว่าโรค OSFED OSFED เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษ OSFED คือ Other Specified Feeding and Eating Disorder
อืม
นะครับ ก็คือเป็นโรคที่แบบมีอาการนิดหน่อยของไอ้สามอันข้างบนน่ะแต่ว่าไม่ได้เข้าได้กับโรคพวกข้างบนนะฮะ
อือฮึ
เช่นคุณอาจจะล้วงคออ้วกอย่างเดียว
ค่ะ
อ่า หรือว่ากินเยอะๆตอนกลางคืน เราเรียกว่า night eating syndrome
ค่ะ
นั่นก็พบอยู่ในกลุ่ม OSFED นะครับ
อื ม
แล้วก็ต่อไปก็เป็นโรคที่ ห้า เราจะเรียกว่าโรค
ค่ะ
อาร์ เอฟ ไอ ดี อาร์ เอฟ ไอ ดี A R F I D ก็คือ Avoidant Restrictive Food Intake Disorder เนี่ยจะพบบ่อยในเด็กนะครับ ก็คือว่าเด็กจะเป็นเด็กที่เลือกกิน พอเลือกกินเด็กก็ได้สารอาหารไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็มีผลกับพัฒนาการได้ แล้วก็โรคที่ หก นะครับ ก็เป็นกลุ่มโรคเรียกว่า Pica กับ Rumination Disorder Pica เนี่ยคือการกินอาหารที่ไม่ใช่อาหารนะครับ เช่นกินดิน กินชอล์ก กินกระดาษ เนี่ยเราพบได้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นโรคเรียกว่า rumination rumination คือการสำรอกขึ้นมา อันนี้นึกภาพเป็นวัว
ค่ะ
วัวมันกินหญ้าใช่ไหม แล้วก็สำรอกขึ้นมา
ค่ะ เออเออ
อันนี้ในเด็กทารก เวลากินเข้าไปก็ก็สำรอกขึ้นมา สำรอกเสร็จก็กลืนลงไป ก็ทำให้เขาขาดสารอาหารได้
อุ้ยแต่มีเด็กทารกที่เป็นแบบนี้ด้วยเหรอคะ
เป็น rumination มีครับ
คุณหมอมันมากมันเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะแล้วอย่างเงี้ยมีอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เป็นโรคเหล่านี้ได้บ้างคะ
อืม ได้ครับ ตัวกระตุ้นก็คือต้องเข้าใจการเกิดโรคก่อน ก็คือจะมีเป็นธีมการรับรู้รูปร่างของตัวเองที่ผิดปกติ
สองคำนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะคุณหมอขอคำแรกก่อนเลย
อ่าฮะ
การรับรู้รูปร่างของตัวเองที่ผิดปกติ
โอเค
มันคือยังไงคะ
ได้ครับ ก็อย่างที่พูดไปที่พูดไปแล้วนะฮะ ก็คือว่าไอ้การรับรู้รูปร่างของตัวเองที่ผิดปกติ ก็คือว่าคุณแบบส่องกระจกปั๊บ แล้วก็รู้สึกว่าไม่พอใจรูปร่างของตัวเอง
อืม
แล้วพอพยายามลดน้ำหนักไปแล้วเพื่อนบอกว่าเอ้ยยูหุ่นดีแล้ว
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราอ้วนอยู่ไม่พอใจอยู่
อืม
ก็คือมันมีการรับรู้ที่ผิดปกติ ทีนี้ไอ้การรับรู้ร่างที่ผิดปกติเนี่ยมันเกิดได้จากตั้งแต่หลายปัจจัยตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เริ่มต้นจากสมมติคนมีพันธุกรรม
ค่ะ
พันธุกรรมในที่นี้คือพ่อหรือแม่เป็นโรคการกินผิดปกติ มันก็เป็นเพิ่มความเสี่ยงได้นะครับ
อ่ะ
อันที่สองสมมติเด็กแต่ละคนเนี่ยโตมาเกิดมาเป็นทารกเบบี
อืม
มันก็จะมีพื้นอารมณ์ หรือเรียกว่า temperament ที่ต่างกัน
อื
นะฮะ
ม
อย่างเช่นคุณทิชาเหมือนมีลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีลูกที่เป็นแบบพวกเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายก็คือกินนมนอนสบายๆของมัน
อ่ะ
หรือว่าเป็นแบบถ้าเป็นแบบเลี้ยงยากหรือ difficult temperament ก็คือว่าเด็กมันงอแง ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่
อืม
ให้นอนก็ไม่นอนนะฮะ เด็กประมาณนี้จะทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะว่าการที่เด็กเลี้ยงยากก็มีผลกับการควบคุมอารมณ์ของพ่อแม่ ส่วนการเลี้ยงดูของพ่อแม่ที่ทำให้เกิดปัญหา การรับรู้รูปร่างที่ผิดปกติ ก็คือว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงดูแบบควบคุมเยอะๆ แล้วไม่ค่อย support ด้านอารมณ์ ทำให้เกิดอะไรขึ้นนึกภาพ พ่อแม่ควบคุมเยอะๆ
ค่ะ
แล้วพ่อแม่ควบคุมทุกอย่างเลย เด็กไม่สามารถเลือกเองได้
อืม อืม
ว่าเราจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ พอเด็กไม่ได้ตัดสินใจเอง เด็กเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะตัดสินใจได้หรือเปล่า ฉันดีพอหรือเปล่า ก็มีปัญหาเรื่องเราเรียกว่า self esteem คือความรู้สึกไม่ดีพอนะครับ
ค่ะ
แล้วพ่อแม่ไม่ support ด้านอารมณ์ทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ นะครับ แล้วก็ตัวเด็กเองก็จะมีปัญหา แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ คือเด็กก็คือว่าพ่อแม่ควบคุมเยอะใช่ไหมฮะ
อืม
เด็กก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันควบคุมอะไรไม่ได้เลย เด็กก็อยากควบคุมอะไรบางอย่าง ก็เลยควบคุมตัวเองผ่านการกิน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเด็กสิ่งที่เด็กควบคุมได้
เป็นอย่างเดียวที่ฉันทำได้ก็เลยควบคุมการกิน
ใช่เด็กก็เลยควบคุมตัวเองให้แบบควบคุมการกินให้ได้ มันจะมีการเลี้ยงดูอีกแบบที่เป็นปัญหาเหมือนกัน เราเรียกว่าปล่อยปละละเลย หรือ neglect <laughs> ก็
หนูเริ่มคิดแล้วว่าหนูเข้าข่ายพวกนี้บ้างไหม
เอ่อก็คือว่าเด็กก็คือประมาณปล่อยไปเลย ไม่สนใจไม่ค่อย
ค่ะ
support ด้านอารมณ์ ไม่ ค่อยควบคุมอะไร
Go with the flow ได้เลยค่ะ
เด็กเกิดอะไรขึ้นฮะ ก็คือเด็กมันมีกินผิดปกติก็จริง แต่พ่อแม่ไม่ควบคุม เด็กก็เลยไม่รู้ว่านี่มันผิดปกติ เด็กก็ยังทำพฤติกรรมนี้อยู่ ทีนี้พอเด็กคนนี้โตมาเริ่มเข้าโรงเรียนเข้าสังคม
อืม
ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นปัญหา เพราะว่ามันพบบ่อยในวัยรุ่นนะ วัยรุ่นมันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยชอบเปรียบเทียบกับเพื่อน
สุดๆไปเลย
แล้วช่วงนี้นะโซเชียลมีเดียนะ โอ้โห engagement ที่เข้าก็คือมันเข้าพวกแบบนางแบบที่รูปร่างดีๆ
ใช
คน่ ที่หน้าตาดี
คุณหมออย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยวัยหนูเองเนี่ย
ๆเออ
วัยทำงานแล้วสามสิบอัพอ่ะ ก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกันนะเวลาดูโซเชียล
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นพอเด็กเข้าวัยรุ่นแล้วแบบไม่พร้อมด้านตัวตนของตัวเอง
อืม ค่ะ
ก็เลยผูกตัวตนของตัวเองกับรูปร่างของตัวเอง
อ
ก็ทำให้เกิดการรับรู้รูปร่างที่ผิดปกติได้
ืม มาอีกหนึ่งคำที่เมื่อกี้ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกัน วงจรอะไรนะคะคุณหมอ
วงจรของรางวัลครับ
วงจรของรางวัล ฟังดูแล้วเหมือนแบบให้รางวัลตัวเองด้วยการกินเยอะๆ แต่จริงๆมันคืออะไรคะ
ครับ วงจรรางวัลเราเรียกว่า reward system นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วปกติในร่างกายเราอ่ะมันจะมีการควบคุมความหิว
อืม
กับความอิ่ม อันเนี้ยผ่านสมองส่วนฮิปโปโปเตมัส เออไม่ใช่ฮิปฮิปโปทาลามัส
ฮิปโปโปเตมัสก็มานี่เชื่อนะคะเนี่ย
ฮิปโปทาลามัส นะครับ ก็คือว่ามันจะมีการส่งสัญญาณขึ้นไปบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
you อิ่มแล้ว you หิว
อ่า
นะครับผ่าน
จะมีตัวนี้อยู่
ผ่านสองอย่าง
ค่ะ
ก็คือด้านกายภาพก่อน กายภาพก็คือว่านึกภาพเวลาเรากินข้าวเยอะๆ
อืม
ผนังกระเพาะขยาย หน้าท้องตึงก็ร่วง
ตึง น้ำตาก็หย่อน
ร่วงแล้วก็อิ่ม อันนี้ก็คือมันขยายมันแล้วอิ่ม
อ่า ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะเป็นผ่านสารเคมี สารเคมีเนี่ยมีหลาย ๆ ตัวยกตัวอย่างสมมุติอินซูลินก็ได้
อืม
อินซูลินเนี่ยเป็นตัวพาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์
ค่ะ
แล้วก็ส่งสัญญาณบอกสมองว่าเอ๊ะ you อิ่มแล้วนะครับ อันเนี้ยมีปัญหาในผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยดื้ออินซูลิน ดื้ออินซูลินเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ก็คือว่ามันไม่มีการส่งสัญญาณว่าอิ่ม
อ่าๆค่ะ
เบาหวานก็เลยกินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนี่ในเบาหวาน
น่ากลัว
ใช่
อืม
แล้วก็จะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือฮอร์โมนเรียกว่า จี แอล พี วัน หรือว่า จี แอล พี หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นและทำให้บอกว่าอิ่ม
อื
เป็นกลไกในพวกยาลดน้ำหนัก
ม
ที่พักหลังเริ่มออกมา
ก็คือเขาใส่ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปเหรอ
ใช่กินแล้วทำให้เพิ่มฮอร์โมนตัวนี้
แล้วเลยรู้สึกแบบอิ่มเร็ว
ก็ ก็ก็ได้อิ่มใช่ แล้วก็จะมีฮอร์โมนอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้อง
อ๋อ
เช่นฮอร์โมนเรียกว่าเกรลิน เกรลินทำให้หิว
ค่ะ
อ่า เลปตินทำให้อิ่ม หรือว่าฮอร์โมน ซี ซี เค อันนี้จะหลั่งจากลำไส้เล็ก
อืม
เวลาเรากินพวกไขมันโปรตีนสูงๆ ก็บอกว่าเราอิ่ม
อื
นะครับ อันนี้เป็นตัวที่บอกความหิวแล้วก็ความอิ่มของเรา
ม ค่ะ
ทีนี้ไอ้วงจรรางวัลเนี่ย มันมาคุมพวกนี้อีกที
มาครอบทั้งหมดนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ ก็คือยกตัวอย่างสมมุติเราอิ่มใช่ไหม
ค่ะ
เราเดินไปแล้วเราเห็นเฮ้ยของมันน่ากินว่ะ
เออ
กินแล้วมันอร่อยอะ
ใช่
แล้วมันหยุดไม่ได้
ชานมสักแก้ว
มันกินแล้วฟินแล้วก็กินเข้าไปอีก กินเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นในวงจรรางวัลมันคุมพวกนี้อยู่ ทีเนี้ยมันผิดปกติในโรคพวก anorexia กับบูลิเมีย
อ๋อ
นะครับ anorexia เนี่ยให้นึกภาพเหมือนการควบคุมอาหารการกินอาหารแคลอรี่ต่ำๆ
ค่ะ
ไขมันน้อยๆ
อืม
เป็นรางวัลของสมอง
กลับกันซะงั้น
อ่าใช่ ถึงแม้ว่ากินเรารู้แหละว่ากินพวกเนี้ยน้ำหนักมันน้อยมีผลกับร่างกาย
อืม ค่ะ
แต่มันมี reward มีรางวัลในการทำ
อ
คนที่ทำแล้วมันฟิน
ื
มันก็ยังทำพฤติกรรมนี้อยู่
ม อืม
นะครับ อันนี้คือใน anorexia ส่วนถ้าบูลิเมียเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณว่าการกินเยอะกินไม่หยุดเป็นรางวัล
ค่ะ อะไร อืมอืมอืม
มันก็เลยทำให้หมุนพฤติกรรมนี้ไปเรื่อยๆ
อื้อหือ
หยุดกินไม่ได้ นะครับ
จนกลายเป็นโรคขึ้นมาเนาะ
ใช่ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คนรอบข้างต้องเข้าใจด้วย เพราะว่าจริงๆคนไข้อะไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่าไอ้ reward system เนี่ยมันทำให้คนไข้เป็นแบบนี้
อืม
นะครับ เพราะว่าคนคนรอบข้างก็งงว่าก็อยู่รู้ดิว่ามันไม่ดีกับสุขภาพทำไมไม่หยุดวะนะฮะแต่ว่าจริงๆมันเป็นวงจรรางวัลที่ผิดปกตินะฮะ
โหคุณหมอฮอร์โมนกลไกต่างๆในร่างกายมันเยอะมากแต่จริงๆมันก็ดูเหมือนจะ balance ดีแล้วนะคะแล้วไอ้วงจรนี้มันมาได้ยังไงอะคะคุณหมอ
อืม ได้ครับ ก็ต้องเข้าใจวงจรรางวัลนะครับนึกภาพคุณทิชาอิ่มใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็เดินไปเห็นของอร่อย
อืม
เราอยากกินเว้ย
ชานมสักแก้ว
กินปั๊บ โอ้ ฟินว่ะ อร่อย
อืม
อยากอิ่มนะอยากกินอีกไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้คือวงจรรางวัลมันมาครอบไอ้ความหิวและความอิ่มที่เป็น balance ที่ว่า
ซึ่งที่ชาเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะที่แบบอิ่มแล้วแต่เห็นของมันน่ากินบิงซูชานมใดๆก็ยัดเข้าไปอีกอะ
ใช่ครับ คนแบบนี้คนปกติก็เป็น แต่ว่าถ้าเป็นโรคไอ้บูลิเมียสมมติ
ค่ะ อ่ะ
มันเป็นการกินที่มันกินไม่หยุด แล้วก็มันเป็นรางวัลของการกินเยอะผิดปกติ แล้วมันก็เป็นรางวัลให้เรา เราฟิน เราก็เลยกินไม่หยุด ไอ้บูลิเมียมันต้องกินเป็นแบบขนาดแคลอรี่ที่มากกว่าปกติแบบสิบเท่าไปเลย
อ๋อ
มันกินหยุดกินไม่ได้ anorexia ก็คือว่าคนไข้เนี่ยได้รางวัลจากการควบคุมอาหาร การกินอาหารไขมันต่ำๆแคลอรี่น้อยๆทำอันเนี้ยแล้วมันรู้สึกฟิน
อ
เขาก็เลยยังทำพฤติกรรมนี้อยู่
ื มใช่ไหม
ซึ่งไอ้การกินน้อยที่เป็นรางวัลเนี่ย มันสามารถมีเรื่องราวได้จากตอนเด็กๆ
ค่ะ
สมมุติว่าพ่อแม่เป็นคนควบคุมเยอะๆไม่ค่อยชื่นชมเรา
อืม
แต่อยู่ดีพ่อแม่ชมว่า เฮ้ย ยูรูปร่างดีนะ เฮ้ย ทำ
หุ่นดีจังเลย
หุ่นดีจังเลย ทำให้เด็กรู้สึกว่า
อ่ะ
เฮ้ย อันนี้เป็นรางวัลว่ะ เป็นรางวัลให้เราว่าเรารู้สึกว่าเรามีค่าจากพ่อแม่
โอ้โห
เด็กก็เลยทำพฤติกรรมพวกนี้ซ้ำๆ ทำเป็นวงจรรางวัลที่ผิดปกติได้ใน anorexia นะครับ
ค่ะ กลายเป็นอย่างนั้นไปเพราะจริงๆพ่อแม่คงมีเจตนาดีว่าเอ้ยลูกฉันดูแลรูปร่างดีก็อยากจะชมแต่กลายเป็นว่าชมแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ใช่ อ่า ประมาณนั้น
เด็กก็เลยเก็บมาคิดว่าอ่ะถ้างั้นรูปร่างต้องดีแล้วจะได้เป็นรางวัล
ใช่ ถูกฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่จะชมจริงๆคุณต้องชมทุกด้านไหมคะคุณหมอ
ก็ชมทุกด้านแล้วก็ชื่นชมในลักษณะว่าไม่ใช่ว่าเขาทำสำเร็จนะแต่ว่าชื่นชมว่าเขาพยายามได้ดี
อ๋อ อ๋อ
เออลูกลูกพยายามตรงนี้ได้ดีมาก แม่เห็นความตั้งใจของลูกนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
แต่ต้องจริงใจนะ
อืมอืม
ไม่ใช่แบบเออ
เฟกใส่ไม่ได้
เฟกใส่ใช่ใช่
อ่ะคือคือชมตั้งแต่ขั้นตอนที่เขาเริ่มพยายามเริ่มทำเลย
ใช่ ครับ
ไม่ใช่แค่แบบจุดหมายปลายทางอย่างเดียวอ่านะคะแล้วอย่างนี้ค่ะคุณหมอคะถ้าคนที่เขาอ่ะเป็นจริงๆแล้วเขาไม่รู้ตัวไม่ได้เดินมาหาคุณหมอแบบเนี้ย
อืม
แล้วกลายเป็นว่าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องเนี่ยมันจะส่งผลกระทบได้มากแค่ไหนคะคุณหมอ
อืมได้ครับผลกระทบอะมันมีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะครับสมมุติโรค anorexia ก็ได้นึกภาพคุณที่ชิชาอดอาหารใช่ไหมอดอาหารปั๊บร่างกายมันต้องสลายกล้ามเนื้อมาเพราะพลังงานไม่พอกล้ามเนื้อมันก็สลายนะครับหัวใจก็จะเต้นช้าลงนะครับความดันเลือดตกลงกระดูกพรุนได้ด้วยนะครับความดันเลือดตกเยอะหน้ามืดอีกนะครับมันก็เปิดปัญหาตามมาเยอะๆนะครับแล้วก็จะมีแบบเกลือแร่ในร่างกายที่ผิดปกติได้
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
ถ้าเป็นเยอะมีโอกาสถึงขนาดจะเสียชีวิตได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว
ได้เลยเหรอ
นะครับแล้วก็คนไข้ถ้าถ้าเป็นเยอะๆนะครับไม่ควรจะฝืนกินกลับเข้าไปเยอะๆด้วยตัวเองเพราะ
อ๋อก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันจะเกิดอาการที่เรียกว่า refeeding syndrome ก็คืออันเนี้ยมันเหมือนเราอดอาหารมานานแล้วเราอยู่ดีเรากินเยอะเข้าไป
อืม
มันจะทำให้เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ
อื
มีโอกาสจะเสียชีวิตได้นะครับอันนี้เป็นในโรค
ม
anorexia
ค่ะ
นะครับ
อย่าง anorexia นี่คือเสียชีวิตได้เลยแล้วบูลิเมียหรือว่าโรคอื่นๆล่ะคะ
ได้ครับบูลิเมียก็จะเป็นลักษณะว่านึกภาพว่าเรากินเข้าไปไม่หยุดแล้วเราล้วงคออาเจียนอ้วก
อืม
การล้วงคออาเจียนเกิดอะไรขึ้นอาเจียนปั๊บเป็นแผล
อื
ในหลอดอาหารได้
ม
อาเจียนเยอะๆหรือถ่ายเยอะๆกินยาถ่ายเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ลำไส้ที่ผิดปกติได้นะครับนี่คือโรคบูลิเมียแล้วก็สมมติเป็นโรคไอ้กินไม่หยุดไอ้ binge eating เนี่ย
ค่ะ
ก็คือนึกภาพกินไม่หยุดมันก็อ้วนฮะ
ก็อ้วน
อ้วนก็เป็นโรคไอ้พวก metabolic syndrome ฮะความดันไขมันเบาหวานตามมาได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มันจะมีโรคทางจิตเวชที่เกิดขึ้นคู่ได้
ค่ะ
บ่อยๆนะครับนึกภาพว่าเราอยากเรารู้สึกว่าเราอยากควบคุมการกินแต่มันควบคุมไม่ได้แบบว่าไอ้โรคบูลิเมียเนี่ยสมมติเราอยากจะคุมอาหารมาทำไมเราคุมไม่ได้เราเกิดความรู้สึกผิด
อืม
ละอายใจนั้นถ้าเป็นซึมเศร้าตามมาได้
อืม
หรือว่าบางทีก็จะพบในโรควิตกกังวลร่วมด้วยได้ในโรคกลุ่มการกินผิดปกติ
ค่ะ คุณหมอคะแล้วถ้ามีคนรอบตัวเนี่ยเป็นโรคนี้ eating disorder เนี่ยเรามีการรักษายังไงบ้างคะ
นะครับปกติการรักษาใน eating disorder เนี่ยมันจะใช้สหสาขาวิชาชีพก็คือหลายๆแผนก นะ
มาช่วยกันเหรอคะอ่า
ใช่ ของผมก็เป็นจิตแพทย์กับนักจิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีนักโภชนาการด้วย นักโภชนาการมาทำอะไรก็คือมาบอกว่าการกินที่ที่ดีคืออะไรให้ความรู้เกี่ยวกับสารอาหาร
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีหมออายุรกรรมร่วมประเมินด้วย เพราะอย่างที่บอกไปว่าโรคอะนอเร็กเซียเนี่ยมันมีโอกาสเสียชีวิตได้ เขาก็ต้องมาประเมินหลายๆอย่าง
อื
มีการเจาะเลือดดูสิ่งต่างๆนะครับ
ม ค่ะ
ปกติก็จะพิจารณาคนไข้ก่อนว่าคนไข้เสี่ยงเยอะหรือเปล่า
อืม
ที่จะเสียชีวิตอ่าเสี่ยงเยอะในที่นี้ก็คือว่าอย่างเช่นอ่า บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ ก็คือน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง
ค่ะ
นะครับถ้าน้อยกว่า สิบสี่ ถือว่าเสี่ยงอ่าหัวใจเต้นช้ามากๆ ความดันตกเยอะๆ ขาดน้ำเยอะๆ
อืม
แล้วก็มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ อันนี้ก็จะมีความเสี่ยง
อืม
อาจจะต้องเข้ารับการรักษาเป็นในโรงพยาบาล
ค่ะ ต้อง admit เลย
อ่า admit ก่อนใช่
อ่าค่ะ
นะครับ แล้วก็ปกติในโรคอะนอเร็กเซียมันก็จะมีการทั้งการใช้ยากับการทำบำบัดนะครับ จะพูดเรื่องการใช้ยาก่อนในอะนอเร็กเซีย
อืม ค่ะ
ยาในอะนอเร็กเซียเนี่ยมีหลักฐานไม่ค่อยชัดเจนมาก มีคนพยายามใช้ยาเรียกว่ายากลุ่มยาต้านโรคจิต กินแล้วมันมีผลข้างเคียงเรื่องเพิ่มน้ำหนัก
เนาะ
อ่ากินแล้วมันก็เลยเพิ่มน้ำหนักได้
มันอยากมันทำให้เราอยากกินมากขึ้นไหมคะ
อ่า มาทำให้อยากกินแล้วน้ำหนักขึ้นได้นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีการศึกษาที่เป็นลักษณะวิจัยอยู่ เขาเอาฝังเหมือนขั้วไฟฟ้าไปกระตุ้นในสมอง ส่วนที่ผิดปกติ
อืม
นะ แบบอย่างเช่นวงจรรางวัลที่ผิดปกติก็ไปกระตุ้นตรงนั้น
ค่ะ
เป็นแค่การศึกษาวิจัยในเคสที่รักษายากๆอยู่ในแค่ขั้นตอนการวิจัยอยู่
อ่า ยังไม่ได้แพร่หลายออกไป
ใช่
ค่ะ
นี่คือใน anorexia ที่เป็นยา แต่ถ้าเป็นจิตบำบัดนะจิตบำบัดเราก็จะ based on ทฤษฎีที่เราพูดไปเมื่อกี้ การรับรู้รูปร่างที่ผิดปกติ
อืม
กับวงจรรางวัลที่ผิดปกติ เอาการรับรู้รูปร่างที่ผิดปกติก่อนเนี่ยมัน
ค่ะ
based on กับเรื่องของ self esteem ก็คือความมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองดีพอหรือเปล่า
อืม
มันจะเป็นการบำบัดที่มีการเพิ่ม self esteem ได้
อ
แล้วก็จะให้นักจิตหรือจิตแพทย์ก็ได้ทำ
ื ม ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะเป็นการบำบัดเรื่องวงจรรางวัลนะ อันเนี้ยบำบัดเหมือนคล้ายๆยาเสพติดเลย เพราะว่าปกติยาเสพติดใช่ไหมเรารู้ว่าเสพยามันไม่ดีแต่มันฟินเราก็ทำอยู่
อืม
อ่า
ใช่อ่าเข้าใจค่ะค่ะ
อันนี้คล้ายๆกันนะ ก็คือว่าเราต้องหาปัจจัยกระตุ้นก่อนว่า เอ้ย ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติ เช่นการควบคุมอาหารเราจะดูว่าปัจจัยอะไรมันมีกระตุ้นบ้าง
อืม
แล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยพวกนี้
อ
นะครับ แล้วก็หาพฤติกรรมที่ทดแทนไอ้พฤติกรรมอันนี้นะครับ
ืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการให้คนไข้รู้ทัน
อืม
กับ pattern เนี้ยที่มันเกิดในสมองเขา บางทีเขาไม่รู้ทัน ให้เขารู้ทันมากขึ้น ก็จะช่วยได้
อืม
นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่ามันมักจะเกิดในวัยรุ่น เพราะฉะนั้นครอบครัวก็ต้องรู้เรื่องนี้ไปด้วยว่ามันมีวงจรรางวัลที่ผิดปกติ
ค่ะ
และคนไข้ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
อืม
อย่าไปว่าจะไปด่าคนไข้ เพราะว่ายิ่งทำให้เครียดโรคมันก็ยิ่งเป็นเยอะขึ้น
ค่ะ เข้าใจ
นะฮะ
บางทีคือเขา control ตัวเองไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าเขาอยากทำแต่มัน
ใช่ ใช่
control ไม่ได้นี่ต้องเข้าใจ
ลงไม่ได้ ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค เพราะปกติมันก็จะมีการบำบัดแบบบำบัดครอบครัวหรือ Family Therapy
อ๋อก็คือต้องมากันทั้งครอบครัวเลย
ใช่ ซึ่งหลักการก็คือว่ามันจะดูการสื่อสารในครอบครัว แล้วการเลี้ยงดูคนไข้
ค่ะ
จะปรับเป็นแบบเอาใจใส่มากขึ้น
อ
ก็ช่วยืลดอาการอะนอเร็กเซียได้
ม
นะครับ ส่วนถ้าเป็นโรคบูลิเมีย
ค่ะ
บูลิเมียก็คือวงจรรางวัลที่ผิดปกติ เพราะมันกินไม่หยุด
กินเยอะขึ้นอืม
กินเยอะขึ้น บวกกับความหุนหันพลันแล่น หุนหันพลันแล่นคืออะไร ก็คือสมมุติเรานึกภาพว่าเราอยากทำอะไรบางอย่าง
อืม
จริงๆมนุษย์เราสามารถมีแบบ เราอยากอยากทำอันนี้ แต่เราใช้สมองหยุดก่อนว่าอย่าเพิ่งทำ
ค่ะ ยั้งคิดก่อน
ยังคิดใช่ แต่หุนหันพลันแล่นก็คือว่าคิดอยากปั๊บทำเลย
ค่ะ ทำเลย
ก็คือว่าไอ้บูลิเมียคือมันอยากกินปั๊บแล้วมันคุมไม่ได้ มันอยากทำเลย
ค่ะ
อันนี้จะมียาที่มีหลักฐานชัดเจนว่าช่วยได้
อ๋อมียาเลยเหรอคะ
นะครับ ในจริงๆอันนี้ยาเนี่ยในทั้งบูลิเมียกับโรคกินไม่หยุดหรือ binge eating ก็คือเป็นกลุ่มยาต้านเศร้า
ค่ะ อ๋อ
มันจะช่วยลดความหุนหันพลันแล่น แล้วก็ช่วยลดความรู้สึกเศร้าละอายใจที่ควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้ ยาเนี่ยช่วยได้ทั้งคู่
อืม อืมอืม
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นการบำบัดนะการบำบัดเราโฟกัสที่สมมติไอ้รูปร่างผิดปกติก็จะเหมือน
ค่ะ อืมอืม
anorexia คล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็นวงจรรางวัลเนี่ยเราก็จะเป็นการลักษณะว่าลดให้คนไข้รู้ทันความหุนหันพลันแล่นของตัวเอง
ค่ะ
รู้ทันยังไงบ้าง ฝึกสตินั่งสมาธิออกกำลังกาย
อืม
อันนี้ช่วยได้
น่าจะช่วยได้ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่คนทั่วไปควรจะทำอยู่แล้ว เช่น การจัดการความเครียด การควบคุมอารมณ์ของตัวเอง
อืม
นะ จริงออกกำลังกายมีวิธีอยู่ว่าเขาอาจจะแนะนำ cardio exercise หรือว่าเป็น weight training ก็ได้
ค่ะ
นะครับ ก็ช่วยได้ในทั้งสองโรค
อืม
นะครับ ซึ่งการบำบัดที่พูดมาทั้งหมดนะครับ มันก็จะอยู่ในการบำบัดเรียกว่าความคิดและพฤติกรรมในโรคกินผิดปกติ หรือ ซี บี ที for Eating Disorder
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็จะทำโดยนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ก็ได้
อืม
นอกจากนั้นเราต้องรักษาโรคร่วมที่มักจะเกิดขึ้นคู่กันได้บ่อยๆ โรคซึมเศร้า
อืม
โรควิตกกังวลโรคกลัวสังคม
อืม
โรคสมาธิสั้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องรักษาควบคู่ไปด้วยนะครับ
อืม คุณหมอแล้วอย่างนี้อยากให้คุณหมอช่วยแชร์วิธีการแบบป้องกันหรือว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม นะครับ วิธีป้องกันก็คือว่ามันมีงานวิจัยชัดเจนเลยนะว่าการให้ความรู้ในเด็กวัยเรียนเนี่ย
อืม
แบบเป็นการให้ความรู้แบบว่าความรู้ว่าโรคการกินผิดปกติคืออะไร
ค่ะ
การกินที่ดีคืออะไรนะฮะ การควบคุมการกินทำยังไงเนี่ย มันจะช่วยลดอาการป้องลดป้องกันอาการพวกนี้ได้
อืม
นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นถ้าเราเข้าใจปัจจัยที่มันกระตุ้นให้เกิดอาการพวกนี้
ค่ะ
ก็จะปรับพวกนั้นก็จะช่วย เช่น ลดการใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
หาคุณค่าในตัวเองนะครับ และที่ผมพูดไปเมื่อกี้พวกการจัดการความเครียด การรับรู้อารมณ์ของตัวเองให้ทัน การจัดการอารมณ์ การฝึกสตินั่งสมาธิออกกำลังกาย ก็จะช่วยป้องกันได้นะ
ฟังแล้วยากเหมือนกันนะคะ <laughs> ถ้าใครทำได้นี่สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย
ครับ
หรือว่าอย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการเราอยู่ อาจจะไปแชร์ให้คุณลูกดูก็ได้ จะได้สังเกตตัวเองได้ด้วยเนาะว่าเริ่มจะเข้าข่ายหรือเปล่า คราวนี้เรามีวิธีการสังเกตคนรอบตัวยังไงคะคุณหมอว่าน่าจะเข้าข่าย eating disorder และควรจะชักชวนให้มาหาคุณหมอได้แหละ
อืมได้ครับ ก็ปกติสิ่งสำคัญก็คือการรับรู้แหละว่าเป็นโรคหรือเปล่านะครับ การรับรู้ก็คือดูตามอาการของโรคแหละที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือว่าไอการกินผิดปกติก็คืออะไรคือพฤติกรรมการกินที่มันเป็นปัญหามีผลกระทบกับร่างกายจิตใจ
ค่ะ อืม
มีผลกระทบกับชีวิต
ค่ะ
แต่คุณยังทำพฤติกรรมนั้นอยู่
อ
อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการกินที่ผิดปกติ
ืม
เพราะว่าการที่เรารู้ว่าเราเป็นรีบเข้ารับการรักษาก็จะส่งผลที่ดี รักษาเร็วหายง่ายกว่า
อืม
รักษาช้าก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ eating disorder นะครับ ไม่ใช่ความผิดของคุณคนเดียวนะครับ ยังมีคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลืออยู่ เพื่อน ครอบครัว สังคม หรือว่าแม้กระทั่งแพทย์และนักจิตเนี่ยที่จะคอยช่วยเหลือคุณนะครับ เพราะฉะนั้นลองเข้ามารับการรักษากันดูนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เผชิญหน้ากับโรคนี้อยู่นะคะ อยากบอกให้คุณรู้เลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว การที่เราอาจจะไปหาคุณหมอไปปรึกษาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเนี่ยอ่อนแอนะคะ แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการรักตัวเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Health Matters เทปหน้านะคะ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากความเข้าใจที่แท้จริงค่ะ วันนี้ทิชาลาไปพร้อมกับคุณหมอเปรมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ